สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็จะมาชวนผู้สูงวัยออกกำลังกายป้องกันการล้มในผู้สูงอายุนะคะ เพราะผู้สูงอายุเราเสี่ยงที่จะล้มกันได้ง่าย บางคนแค่ล้มไม่แรงกระดูกก็หักแล้ว เพราะกระดูกพรุน ดังนั้นการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงในการหกล้มของผู้สูงอายุ ด้วยการออกกำลังกาย เสริมความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ ด้วยการแยกเท้าออกเสมอไหล่ ยกมือขวาขึ้นทาบที่อกค่ะ แล้วก็ข้างซ้ายค่ะ แล้วก็ค่อยๆยกสะโพกขึ้น ยืนตัวตรง แล้วก็หย่อนสะโพกนั่งลง ท่านี้ช่วยเรื่องความแข็งแรงของกระดูกสะโพกค่ะ ท่าที่สองนะคะ เขย่งเท้า ข้อนี้จะได้ประโยชน์ คือเส้นเอ็นข้อเท้าจะไม่ปวดค่ะ ทำ10 ครั้งนะคะ ต่อรอบนะคะ แต่ถ้าเพิ่มจำนวนครั้งได้ก็จะดีมากเลยค่ะ จะทำให้ข้อเท้าเราแข็งแรง ท่าที่3เราก็จะต่อเนื่องกับท่าที่2เลยนะคะ เมื่อกี้เรายืนด้วยปลายเท้า ท่าที่3เราจะยืนด้วยส้นเท้า อย่าลืมค้างไว้3วินะคะ ต่อไปเป็นท่าที่4นะคะ เดินต่อเท้านะคะ อันนี้ช่วยการทรงตัวค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่5เป็นคือท่าที่ต่อเท้านะคะนะค้างไว้10วินะคะนี่อันนี้ก็ช่วยการทรงตัวค่ะสลับข้างค่ะต่อไปเป็นท่าที่6นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะนะยกขาไปข้างหลังนะคะ ค้างไว้10วิ แล้วสลับข้างทำแบบนี้10ครั้ง จะทำให้กล้ามเนื้อตรงน่องนะคะ มันยืดหยุ่นนะเราก็จะไม่เจ็บเส้นเอ็นตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันท่าที่7นะคะ ท่าที่7นี้จะเป็นการยกไปข้างหน้านะคะ ค้างไว้10วิค่ะ สลับข้างค่ะท่านี้ได้ประโยชน์มาก ยายได้ประสบการณ์จากตัวเอง อยู่ดีๆ ยายปวดร้าวขาจากน่องถึงเข่า ยายได้นั่งเก้าอี้ ยายก็เลยนั่งทำเพราะมีคนเขาบอกว่าท่านี้ถ้าทำวันหนึ่งถ้าได้100 ครั้งอ่ะ ขาจะแข็งแรงมากๆเลย อาการปวดของยายหายเลย คือถ้านั่งที่ไหนเราก็จะยกขา แล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเราเดินฉับฉับฉับอย่างกับคนอายุ50ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผู้สูงวัยเราทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็ขยับเขยื้อนร่างกาย กันสักเล็กน้อย แบ่งเวลาสักครึ่งชั่วโมง อย่าขี้เกียจนะคะ
อย่าขี้เกียจนะคะ
สร้างกำลังใจให้ตัวเองหมั่นออกกำลังกายจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานและสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายต้องไปทำภารกิจของยายต่อแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ